EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ playlist ในช่วงนี้นะคะก็ปิดท้ายด้วยน้องพีพีนะคะเสนอตัวเนาะก่อนหน้านั้นต้องเปิดเพลงอะไรไปบ้างทำไมมันจำอะไรไม่ได้พี่กงทำไมมันลืม คุมเกมนะคะไม่พูดหน่อยเหรอแล้วก็ง้ออันดับที่2ของ playlist of the week ของเรา 4 โมงเย็นกับอีก 20 นาที ขอบคุณการรายงานจากหลากหลายจังหวัดด้วยนะคะ โดยเฉพาะชลบุรีพัทยานี่บางคนบอกว่าไปเที่ยวไปเล่นกันนะแต่ฝนตกตั้งแต่ 11 โมงแล้วก็ฝนหยุดแล้วบางแล้วหลายพื้นที่บอกว่าตกจนหยุดบางนาก็บอกว่าตก
ครับ
บอกตกหนักด้วยแต่หยุดแล้ว
อือฮึ
ก็มันคงมากองอยู่ตรงสุขุมวิทตรงนี้ป่ะพี่กวงตรงนี้ดูตกช้าสุดอะ
ใช่ๆมืดมาพักหนึ่งแล้วก็ตก
แต่ดูอึมครึมเลยอะ มืดตื้อๆเลยอะใช่ไหมมืดตื้อๆทำไมมันมืดตื้อๆ
ใช่
มืดตื้อๆทำไมมันมืดไปหมดใช่ป่ะถูกป่ะเพลงน้องตวงนะเพลงน้องตวงใช่เนี่ยอ่ะสำหรับใครที่ขอเพลงก็ใจเย็นนะคุณผู้ฟังทำใจร่มๆให้เหมือนฟ้าฝนไป
ใช่ครับ
ปรากฏคุณผู้ฟังบอกว่า พี่คิดว่าฝนขนาดเนี้ยหนูจะล่มไหม หนูใจไม่ดีหนูอยากกลับบ้าน
อะไรล่ม
สาทรฝนกองใช่สาทรสีลมฝนกองจะดำปัดเลยน่ะเอามันก็ต้องอยู่ออฟฟิศวันนี้เป็นมนุษย์ออฟฟิศที่กินข้าวเย็นที่ออฟฟิศดีกว่า
อือฮึ ใช่
แต่ประเด็นคือโทรสั่งไม่มี LINE MAN ไม่มีใครมาส่งนะ
ลำบากหน่อย
เพราะว่าเขาไม่รับกดทิ้งหมดเลยนะ
ใช่
สิ่งที่จะกู้ชีวิตเราได้คืออะไร
เซเว่นใต้ตึก
ถูกต้อง คือร้านค้าใต้ตึกมีอะไรกินไปก่อนแต่ตอนเนี้ยเอาประทังให้รอดหรือจะถือโอกาส
ใช่
IF ก็ได้นะ แล้วแต่เลยใครอยากจะ IF ป่ะ
หรือไม่ก็ลองไถ บะหมี่กึ่งเพื่อนดูว่าใครมีอยู่ใน
ทำอะไรก็ทำไปตอนเนี้ยเนาะ
ใช่
คือดูทรงแล้วออกไม่ได้อ่ะ
อือฮึ
ดูทรงแล้วทุกคนพร้อมใจอยู่ออฟฟิศไปไม่ต้องรีบร้านอาหารเนี่ยยังไงเนี่ย โอ้ไปไม่ได้อ่ะ
ลำบากเหมือนกันเนี่ยผมมีตีแบตเนี่ยเอาง่ายๆ <chuckles> ไปยังไงเนี่ย
มีนัดนะ แล้วตีแบตยังไงก่อนอ้าวขนาดเนี้ย
ไอ้อาวไม่เท่าไหร่ไปยังไงให้ถึง
อ้าวเฮ้ย แล้วเนี่ยจริงๆวันนี้เพื่อนเราจะไปสัปดาห์หนังสือด้วยนะ
อาใช่
จะไปไงก่อนเพราะว่าไอ้รถไปรถ
อืม
MRT ไปได้
ไปได้
แต่ขึ้น MRT ขึ้นพอดีเลยป่ะ
อาเข้าได้เข้าได้เข้า
ใช่ไหมแต่ซื้อของโอเค
ใช่ อืม
คือถ้ามันเป็นอะไรที่ไปถึงจุดหมายปลายทางได้พอดีไม่เปียกเนี่ยโอเค
ใช่ อือฮึใช่ครับ
แต่เดินนิดเดียวเนี่ยโอ้โหเหนื่อยกันเลยทีเดียวนะคะแล้วสัปดาห์หนังสือเนี่ยเหลือเวลาอีก3วันนะคุณผู้ฟัง18 19 20บางคนอาจจะรอโปรโมชั่นในช่วงวันท้ายๆหรือบางคนอาจจะได้ตัดสินใจก่อนว่าจะเอาเล่มไหนดีคิดกันก่อนการซื้อหนังสือก็สนุกดีนะ
19 20 ใช่ครับ
ก็เอาไว้อ่านแต่บางคนก็ซื้อแล้วกอง
ดองเนี่ยเต็มเลย
สายดองเป็นคนที่ชอบทำอะไรช้าๆให้เข้าเนื้อก่อน
ใช่ครับ
ดองไว้ก่อน ดองไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่มันอย่างน้อยมันก็ตั้งใจไงมันเป็นความตั้งใจที่จะอ่านไม่ใช่ไม่มีเพียงแต่ว่าอย่าว่าแต่ว่าอ่าน วันละ8บรรทัดเลย ยังไม่ถึงบรรทัดเลยช่วงนี้ดองไว้ประมาณ 8เล่มอยู่
อืม
ให้ทายดีกว่า ไม่ได้ทายหนังสือนะ
อือฮึ
คุณคิดว่าถ้าเอาเต่ากับกระต่ายมาแข่งกัน เอาวางไว้ในลู่สตาร์ทจุดเดียวกัน คุณคิดว่าใครถึงก่อน ปลายทางเต่ากับกระต่าย
ธรรมชาติเลยจริงๆนะ
เอาธรรมชาติ เต่ากับกระต่ายคุณคิดว่าคุณผู้ฟังคิดว่าถ้าเราเอาเต่ากับกระต่ายมาวิ่งในลู่เดียวกันนะลู่ปิดนะ คุณคิดว่าใครชนะ พี่กวงห้าม search
ก็น่าจะเป็นกระต่ายอ่ะ
พี่กวงเชียร์กระต่ายหนึ่ง
อือฮึ
คุณผู้ฟังคิดว่าเต่าหรือกระต่ายจะถึงที่หมายก่อนกัน
อังคารคลุมโปง X สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยง พันท้ายอร่อย คำไหนคำนั้น ออสเทค อาหารสุนัขและแมว น้องหมาก็รัก น้องแมวก็ love มันฝรั่งแท้ทอดกรอบ เล ที่หนึ่งในใจ เท่านั้นเล และเริ่มเจ็บคอ <coughs> ให้รีบจบด้วย Propolis Plus
อังคารคลุมโปงค่ะเจอกันอังคารหน้ากับพี่แจ็คเดอะโกสของเราและเวลาเดิมค่ะ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มกับเผ็ดเต็มขวดซีดเต็มคำน้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยงตราพันท้ายนรสิงห์อร่อยครบรสจบในขวดเดียวออสเทคอัลตร้าอาหารเปียกซองทูน่าเนื้อขาวคุณภาพเกรดคนรับประทานเนื้อนุ่มหอมโดนใจเหมียวนึกถึงออสเทคเลจะกินขนมทีไรต้องเลเท่านั้นเพราะเป็นมันฝรั่งแท้กรอบอร่อยเต็มรสชาติที่หนึ่งในใจเลอย่าปล่อยให้ชีวิตสะดุดถ้าเริ่มเจ็บ <laughs> ให้รีบจบด้วย Propolis Plus สเปรย์บรรเทาอาการเจ็บคอค่ะ
อังคารคลุมโปง X
ทันอกทันใจกันมากๆเลยนะคะเพราะเมื่อกี้เราคุยกันว่าเฮ้ยกวงแล้วถ้าเกิดว่ารถติดฝนตกออกไปไหนไม่ได้หาอะไรกินทันทีโยเกิร์ตดัชชี่มีโยเกิร์ตใหม่มาแนะนำนั่นก็คือดัชชี่ไฮโปรตีนเพราะถ้าคุณเท้งเต้งหิวคุณต้องการโปรตีนถูกป่ะฮะ ใช่ไหมพี่กวง
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นดัชชี่ไฮโปรตีนมีเวย์โปรตีนที่เป็นโปรตีนคุณภาพสูงจากนมพร้อมกับกรดอะมิโน BCAA ที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายและยังมีจุลินทรีย์ดีช่วยเรื่องขับถ่ายลองมาฟังดูนะคะว่า5ประโยชน์ดีๆจากดัชชี่ไฮโปรตีนมีอะไรบ้างคำแรกก็คือไฮโปรตีนก็คือโปรตีนสูงกรดอะมิโนเมื่อกี้เราบอกแล้ว BCAA ใช่ไหมแคลเซียม low fat ก็ไขมันต่ำ มีจุลินทรีย์ดีช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายครบ อยู่ออฟฟิศก็ทานได้อยู่ที่ไหนก็ทานได้ดัชชี่ไฮโปรตีนอร่อยเนื้อแน่นได้ประโยชน์ดีๆทุกวันมีด้วยกันถึง2รสชาตินะคะคือรส original และรสสตรอเบอรี่ราคาถ้วยละ29 บาทนะคะคุณผู้ฟังหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อชั้นนำทั่วประเทศเห็นไหมอย่าปล่อยให้ตัวเองหิวแล้วไม่มีประโยชน์อันนี้คือราคาย่อมเยาประโยชน์ก็มีครบถ้วน